คันนี้เรียบๆ clean นะครับคันนี้ คันนี้ครับจากอู่ช่างอ๊อฟครับ
ก็สมัครแล้วไงก็ต้องวิ่ง
2259ครับ 14697ครับ 14697ในรุ่นของเทอร์โบ 3,000 ครับ159เอ้ย155ครับความเร็ว